เห็นบอกว่า ใกล้จบแล้วครับผมท่านคุณเดชครับผม จะมีแต้ม ต่อจาก4แต้มของท่านหรือเปล่า ต้องมาดูกันครับผมเป็นไงครับ
หมดละ
ฮะ
หมดละ
หมดแล้ว โอ้โห จบแบบ เซอร์ไพรส์ครับผม โอ้ ห่างแคมป์ กองบัญชาการไม่ไกลมากนะครับผม เวลาจบท่านคุณเดชครับผม 6 ทุ่ม 1 นาที
มันมียังนกขาบ
ไปดูดิ
นั่นไงจับอยู่นั่นไง
เอาดิ
ไปจับเอาดิ
พูดไปอ่ะ
นั่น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 
ไหนอ่ะ
นั่น เห็นไฟผมไหม
เขียวๆเหรอ เนี่ยนะ
นั่นแหละ
นกอะไรจับได้เหรอ
นกขาบ
จับได้เหรอเอาจับดิไปจับดิ
เอาก็ไปจับดิ
ไม่ผมจับ ทางคุณเดชไปจับดู ไปจับไปดูหน่อยดิ จับเฉยๆเนี่ยนะ นกอะไรครับเนี่ย
นกขาบ
โอ้โหจับกันได้ง่ายๆงั้นเลยเหรอ
เอา
โอ้โห
มันเจ็บอยู่
ทำไมมันจับง่ายจังอะ
มันเจ็บไง
ตัวที่ยิงมันเหรอ
ใช่
เอา สวยจังเลยเนี่ยนกตัวนี้
สวยนะแต่สมัยก่อนเขา หาเลี้ยงเนี่ย
หาเลี้ยงเหรอ
แต่มันกินจุ
มันกินจุ
ใช่
ยังแล้วอยู่
นกขาบ
โอ้ยนกขาบ
นกขาบ
เอา
เอามาหยัง
ปล่อยมันเหรอ
เว้ย
ฮะปล่อยมันไป
เอาใส่
โอเคครับผมปล่อยไปเรียบร้อยครับผม นกขาบ ไป สาธุสาธุสาธุกับท่านคุณเดชด้วยครับ จับมาแล้วก็ปล่อยไป
โอ้ยตีฟันหนู
โอ้โห
ไม่หัก ที่บน หนูขาวๆตัวหนึ่งหนูใหญ่ตัวหนึ่ง
คนหาหนูครับผมยังใจบุญในคืนนี้จับนกขาบแล้วปล่อยไปครับผม
ฮะ บอก
ขอให้ท่านนะฮะมีแต่ความสุขความเจริญครับผม สาธุสาธุสาธุ
โอ้มันเหียบมันเหียบ
มา
ขนาดมีเพียงเดียว
กลับมาดูคนหาหนู อยู่ในแคมป์ กองบัญชาการแล้วครับผม ท่ามกลาง กองไฟครับผมกับการจิบ กาแฟของท่านพระเอ๊ะและ ท่านเจ้าเงาะครับผม ตามนะฮะจะมีเรื่องอะไร
ครบมือห่อกัน
เล่าสู่ฟังหรือเปล่าครับผม
เขากับเหียบเดียวมันถือ เดียวมันหัก